ช่วงของงานกฐินเราก็อาจได้ร่วมบริเรื่องทำบุญ
ทำบุญค่ะ
ทำบุญกฐินกันไปแล้วเหมือนกันแต่ต้องบอกว่าที่นี่แปลกค่ะที่วัดปางมะกงที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ก็เตรียมทอดกฐินแต่เป็นกฐินโลงศพถือว่าเป็นวัดแห่งเดียวในประเทศไทยที่พระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านร่วมกันทำโลงศพที่ถือเป็นบ้านหลังสุดท้ายให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตที่ยากไร้ค่ะ ที่วัดปางมะกงตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพระสงฆ์และชาวบ้านกำลังช่วยกันตกแต่งต้นเงินต้นสลากเพื่อนำไปประดับต้นกฐินประจำปีแล้วก็ยังเป็นวัดที่แปลกแตกต่างจากวัดอื่นๆในประเทศไทยเลยค่ะที่มีการทอดกฐินโรงศพด้วยนะคะโดยได้กำหนดการทอดกฐินในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ค่ะ
ทางด้านพระครูเกษมจริยานุกูลเขมจารีเจ้าอาวาสวัดปางมะกงเล่าถึงแนวคิดของการจัดกฐินโลงศพค่ะว่าที่ผ่านมาทางวัดได้จัดทำโลงศพบริจาคมากว่า สิบ ปีเป็นจำนวนเกือบ สองพัน โลงค่ะให้กับชาวบ้านที่ยากไร้มูลนิธิหรือว่าวัดต่างๆซึ่งโลงศพทุกหลังนะคะทางวัดได้ทำขึ้นมาเองเป็นฝีมือของพระสงฆ์สามเณรและญาติโยมค่ะถือว่าเป็นบุญและเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่ทุกคนไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ซึ่งที่ผ่านมามีผู้มาขอรับบริจาคโลงศพเป็นจำนวนมากจึงได้มีแนวคิดที่จะจัดทอดกฐินโลงศพขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตเมตตาได้ร่วมทำบุญโลงศพกับทางวัดถือเป็นการสร้างบ้านหลังสุดท้ายให้กับผู้เสียชีวิตค่ะ
สำหรับการทำบุญโลงศพของชาวพุทธนะคะก็เชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตอานิสงส์แรงค่ะเป็นการทำบุญทำทานด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์สามารถร่วมทำบุญโลงศพได้ที่บัญชีธนาคารขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมนะคะบัญชีธนาคารออมสินค่ะชื่อบัญชีวัดปางมะกงเพื่อบริจาคโลงศพหมายเลขบัญชีนะคะศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด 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 เก้า แปด หก สี่ สาม นะคะขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า สี่ เจ็ด สาม พระครูเกษมจริยานุกูลเขมจารีค่ะ